ย้อนกลับไปจริงๆก็น่าจะเรียกได้ว่าหลายปีของตลาดหุ้นไทยเลยก็ว่าได้หนึ่งในดีลการควบรวมกิจการที่ใหญ่ที่สุดนะครับก็คือการที่ True กับ ดี แทค เนี่ยควบรวมกิจการระหว่างกัน ซึ่งก็เสร็จเรียบร้อยหลังจากนี้เนี่ยนะครับเราก็จะได้ผู้ประกอบการรายใหม่ที่ใช้ชื่อว่า True Corporation นะครับแต่เป็นการควบรวมกันระหว่าง True กับ ดี แทค เรื่องนี้มันจะมีนัยยะอะไรบ้าง มีประเด็นไหนที่น่าสนใจบ้าง แล้วหลังจากควบรวมแล้วเขาจะมีการพัฒนายกระดับอะไรบ้างเนี่ยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปติดตามจากรายงานชุดนี้ครับ
เชิญค่ะ
เศรษฐกิจดิจิทัลเป็นเป้าหมายของรัฐบาลในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจด้วยเทคโนโลยีดิจิทัล โดยโทรคมนาคมถือเป็นพื้นฐานสำคัญที่จะทำให้ประเทศไทยเข้าสู่ยุค ห้าจุดศูนย์ True และ ดี แทค จึงผนึกกำลังรวมกันเป็น True Corporation บริษัทใหม่ที่ผสานจุดแข็งระหว่างผู้ถือหุ้นใหญ่ของไทยจากเครือเจริญโภคภัณฑ์ และบริษัทชั้นนำระดับโลกอย่าง Telenor Group ด้วยแนวคิด Better Together ชีวิตดีกว่าเมื่อมีกันและกัน เพื่อมุ่งสู่การเป็นผู้นำด้านโทรคมนาคมและเทคโนโลยีของไทย สร้างระบบนิเวศดิจิทัลครบวงจร ที่จะสร้างโอกาสพัฒนาที่ยั่งยืน เพื่อมุ่งสู่การเป็นผู้นำด้านโทรคมนาคมและเทคโนโลยีของไทย สร้างระบบนิเวศดิจิทัลครบวงจร ที่จะสร้างโอกาสพัฒนาที่ยั่งยืน เพิ่มการเข้าถึงและใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยีดิจิทัลอย่างเท่าเทียม
คือการลงทุนในในธุรกิจของเอ่อ telecom แล้วก็ telecom ที่เราจะ transform ไปเป็น telecom technology เนี่ยมันมันไม่หยุดการลงทุนหรอกครับ แต่ว่าการลงทุนเนี่ยจะเป็นการลงทุนที่ฉลาดขึ้นนะครับ ใช้ข้อมูลมา Analytics ในการที่จะดู Traffic Pattern นะครับ เพื่อที่จะดูว่าเราควรจะ Optimize Network เพิ่มลดโครงข่ายตรงไหนอย่างไรนะครับ เพื่อให้เกิดการใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงที่สุด แล้วก็พูดตรงๆนะครับ การรวมกันครั้งนี้เนี่ยเราไม่ได้เราไม่ได้มีอะไรเลย เราต้องทำอย่างเดียวเลยทำเพื่อลูกค้าเลยครับ ให้มีคุณภาพดีที่สุด เรื่องของค่าใช้จ่ายเนี่ยผู้บริโภคก็ไว้วางใจได้นะครับ ว่าเราคงไม่มีการทำให้กระทบกระเทือนกับผู้บริโภคครับ เรามุ่งเรามุ่งจะสร้างคุณค่าให้กับแพ็กเกจมากกว่านะครับ มุ่งสรรสร้าง value ต่างๆ ให้กับแพ็กเกจที่ลูกค้าจ่ายนะครับ แล้วก็สร้างประโยชน์ต่างๆ มากมาย อย่างที่คุณชาราดได้เล่าบนเวทีไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Content Privilege อะไรต่างๆนะครับ แล้วก็ยังมีเรื่อง Smart Home Smart Device ไอ โอ ที นะครับ มันยังมีเขาเรียกว่า New Ocean อีกเยอะ มันจะมีไลฟ์สไตล์ใหม่ๆนะครับ ที่จะทำให้ ลูกค้าของเราเนี่ยนะครับ อยากจะมีความสะดวกสบาย อยากมีไลฟ์สไตล์ใหม่ๆ มีชีวิตอัจฉริยะ มี smart life นะครับ เหล่านี้เป็นปณิธานแล้วก็สิ่งที่เรามุ่งมั่นนะครับที่ผมกับคุณชารัตเนี่ยก็มีภารกิจที่เราจะสร้าง Telecom Technology Company ขึ้นมานะครับ
การควบรวมของ ดี แทค และ True นับเป็นการควบรวมกิจการโทรคมนาคมที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ด้วยมูลค่าตลาดของทั้งสองบริษัทรวมกันประมาณ สองจุดเก้าสี่ แสนล้านบาท โดยก้าวแรกของการควบรวมจะทำให้ลูกค้า ดี แทค สามารถใช้งาน ห้าจี บนคลื่น สองพันหกร้อย เมกะเฮิรตซ์ และลูกค้า True สามารถใช้งาน ห้าจี และ สี่จี บนคลื่น เจ็ดร้อย เมกะเฮิรตซ์ และก้าวต่อไป True Corporation มีแผนจะขยายโครงข่าย ห้าจี ให้ครอบคลุม เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของประชากรในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ซึ่งจะช่วยผลักดันการเติบโตของ จี ดี พี ประเทศไทยประมาณ สามจุดเจ็ด แสนล้านบาทในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม
คลื่น ห้าจี เนี่ยมีคุณสมบัติที่ต่างจาก สี่จี หนึ่งเรื่องเลย ทั้ง เจ็ดร้อย และ สองพันหกร้อย เนี่ยคุณสมบัติที่แตกต่างก็คือเขาเรียกว่ามี latency ที่ต่ำ นะครับ การที่ลูกการที่คลื่นมี latency ที่ต่ำเนี่ยเป็นคุณสมบัติพิเศษที่สามารถรับ super computing ได้ การที่รับ super computing ได้เนี่ยมันเลยเป็นสิ่งที่เราเมื่อกี้เราพูดกันเยอะในเรื่องของการ transformation ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ digital transformation cloud data center เพื่อที่จะรองรับ digital infrastructure เหล่านี้นะครับ ธุรกิจหรือสิ่งที่เราเนี่ยเข้าไปสร้าง ไอ โอ ที ไปสร้างเก็บข้อมูลขึ้นมาประมวลผลแล้วก็ดูแลเหล่านี้เนี่ยมีความจำเป็นที่จะต้องใช้คุณสมบัติของคลื่น ห้าจี ที่มี latency ที่ต่ำ นะครับ เราก็มีการขยายแล้วก็ครอบคลุม ไม่ว่าจะ สองพันหกร้อย หรือ ห้าจี เนี่ยให้มากที่สุดเรื่องของคลื่นความถี่แล้วก็การออกแบบโครงข่ายเนี่ยมันเป็นทั้งศาสตร์และศิลป์นะครับ ก็ เอ่อเราเนี่ยยังไงเนี่ยเราสิ่งสิ่งสิ่งที่หนึ่งที่เราต้องทำเลยเนี่ยคือเราจะไม่ compromise กับเรื่องคุณภาพแน่นอน นะครับ
ก็คือยังเดินหน้าต่อ
แต่ ยังเดินหน้าต่อครับ เราจะไม่ให้คุณภาพเราลดลงนะครับ เราต้องเราเรามั่นใจมากว่าการรวมการ synergy ของเราครั้งนี้เนี่ย เราจะเป็นผู้ให้บริการที่ตอบสนองต่อผู้บริโภคนะครับ ได้ในระดับที่มีความพึงพอใจสูงสุด
สำหรับลูกค้า True และ ดี แทค จะได้รับประสบการณ์ที่ดีขึ้นจากการบริการที่ไร้รอยต่อของออฟไลน์ในเครือทั่วประเทศ และออนไลน์ผ่าน ดี แทค App และ True ไอ ดี รวมถึงสิทธิพิเศษผ่าน ดี แทค Reward และ True You โดยลูกค้า True และ ดี แทค จะได้รับสิทธิพิเศษดูฟรีคอนเทนต์บอล หนังและซีรีส์ สิทธิดื่มเครื่องดื่มแบรนด์ดังฟรีจำนวน หนึ่ง ล้านแก้ว และสิทธิเน็ตฟรีทั้งลูกค้าเติมเงินและรายเดือนจำนวน สิบ กิกะไบต์นาน เจ็ด วัน ตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้
หนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับ Infinity นะคะ ยกระดับการให้บริการแล้วก็ยืนยันค่าบริการไม่แพงค่ะ